กลับมาพบกับการสปอยมินิซีรีส์สั้น The Mermaid Prince: The Beginning ใน EP ที่ 5-7 กันค่ะ วันต่อมาที่โรงเรียน พระเอกก็นัดยุนยองออกมาคุย เขารู้สึกผิดที่ทำให้เธอเสียใจ แล้วก็บอกกับเธอว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่รับการปลูกถ่ายหัวใจ ต้องเลิกว่ายน้ำ แม้แต่รสชาติอาหารก็เปลี่ยนไปด้วย หมอแนะนำให้เขาใช้ดนตรีบำบัด เขาก็เลยเริ่มหัดเล่นเปียโน และคิดว่าคนที่มอบหัวใจให้เขาก็คงจะชอบเล่นดนตรีมาก ยุนยองจึงถามว่าแล้วเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น แต่จู่ๆนางเอกกับมารีก็โผล่มาที่นั่น และเมื่อเห็นทั้งคู่คุยกันอยู่ มารีและนางเอกก็รีบออกไป ยุนยองจึงพูดต่อว่าเรามาลองคบกันให้นานกว่านี้ดีไหม ที่นายทำตัวแปลกๆ อาจเป็นเพราะอาการป่วย พระเอกก็ถามว่าแล้วจะเป็นยังไงถ้ามันไม่เปลี่ยน แต่ยุนยองก็บอกว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ต่อมาเมื่อเข้าโรงเรียนนางเอกสงสัยว่าพระเอกกับยุนยองนั้นทะเลาะกันหรือเปล่า จึงได้ถามยุนยอง เธอก็บอกว่าตอนนี้พยายามปรับความเข้าใจกันอยู่ แล้วก็ถามนางเอกว่าข่าวที่คบกับกอนอีนั้นเป็นยังไงบ้าง นางเอกก็บอกว่าไม่ได้คบกัน แต่จู่ๆกอนอีก็เอาของกินมาให้นางเอกเพียบ แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าเธอชอบอะไร ก่อนจะแอบมองหน้าพระเอกด้วย พระเอกก็ทำเป็นไม่สนใจ ด้านน้องพระเอกก็รุกจีบมารีเช่นกัน ต่อมาที่ชมรมว่ายน้ำโค้ชก็คะยั้นคะยอให้พระเอกนั้นกลับมาว่ายน้ำอีก โค้ชน่าจะไม่รู้ว่าพระเอกนั้นผ่าตัดหัวใจมาแล้ว พระเอกเลยบอกว่าเขาคงไม่กลับมาว่ายน้ำอีกแล้ว กอนอีกับพระเอกเป็นเหมือนเพื่อน แต่ทั้งคู่ก็ดูเหมือนเป็นคู่แข่งกันทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องกีฬาว่ายน้ำและความรักด้วย ต่อมาพระเอกก็มาแซวนางเอกเรื่องของที่กอนอีซื้อให้ ฉันไม่รู้ว่าเธอชอบอะไรเลยนางเอกเลยบอกว่าไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อย จะยุ่งทำไม ยุ่งเรื่องตัวเองเถอะ แต่แล้วพระเอกก็ชวนนางเอกไปกินรามยอนกัน แต่นางเอกก็ไม่อยากกิน พระเอกจึงบอกว่าจะถ่ายรูปตอนนี้ไปให้กอนอีดูนางเอกก็แย่งโทรศัพท์มาลบรูป พระเอกก็บอกว่าถ้าไปกินรามยอนด้วยกันจะลบให้ แต่ระหว่างที่ยื้อแย่งโทรศัพท์กันอยู่ ทั้งคู่ก็เกิดล้มลง จนเผลอได้จ้องตากันแบบซึ้งๆ ก่อนจะรีบผละออกจากกัน โดยพระเอกก็แก้เขินไปว่าจะไปต้มรามยอนให้กินนะ ส่วนนางเอกก็หัวใจเต้นแรงมากและร้อนเผาไปหมด คิดถึงแต่หน้าพระเอก ต่อมาเมื่อนางเอกน้องชายและพระเอกมากินรามยอนด้วยกัน น้องก็ถามว่าเธอจะเอายังไงกับกอนอี ได้ข่าวว่าเขาชอบเธอมากเลยนี่นางเอกก็ถึงกับสำลักและบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเธอ น้องก็ยุว่าก็ตอบรับเป็นแฟนกับเขาไปสิ พระเอกที่ไม่อยากได้ฟังก็เดินหนีออกไปเลย วันต่อมาที่โรงเรียนเกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้น เมื่อเหล่านักเรียนชายดูเหมือนจะทะเลาะกับนักเรียนหญิงในห้อง โดยพวกผู้ชายนั้นจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันในห้อง สาวๆก็ไม่ยอมนางเอกจึงเข้ามาต่อว่าว่าทำอะไรก็หัดเกรงใจกันบ้าง แต่พระเอกที่เป็นหัวโจกของงานนี้ก็ไม่ยอมหยุดนางเอกจึงบอกว่างั้นเธอก็จะถอดบ้าง ทั้งคู่จึงเริ่มถอดแข่งกัน แต่แล้วพระเอกเมื่อเห็นนางเอกเอาจริง เขาก็กลัวคนอื่นจะเห็นจึงได้รีบเอาเสื้อมาบังตัวนางเอกไว้ ทั้งคู่จ้องตากันอย่างใจสั่นหวั่นไหว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นก็ยิ่งทำให้หัวใจของพระเอกวุ่นวายเข้าไปอีก เขาพยายามปกปิดความรู้สึกของตัวเองไว้ โดยการเมื่อเห็นนางเอกก็พยายามแกล้งเธอ หาเรื่องเธออยู่ตลอดทำเป็นไม่สนใจ แต่ข้างในหัวใจของเขากลับชอบเธอหนักมาก ด้านยุนยองก็พูดกับกอนอีว่ารู้สึกอิจฉานะ ที่มีคนมาชอบนาย เขาจึงถามว่าเธอจะโอเคไหมถ้าผู้หญิงคนอื่นชอบฉัน ยุนยองก็บอกว่าฉันก็รู้สึกรบกวนจิตใจนิดหน่อย กอนอีจึงรีบบอกว่าถ้างั้นเขาจะไม่ไปหาใครทั้งนั้น ยุนยองก็พูดต่อว่าฉันหมายถึงมันรบกวนใจในฐานะเพื่อนตะหากกอนอีจึงบ่นว่าเจ็บนะแบบนี้ ยุนยองก็ยังปั่นให้กอนอีนั้นชอบนางเอกจริงๆให้ได้ เพื่อหวังให้ตัวเองได้สมหวังกับพระเอก ด้านมารีเมื่อเห็นนางเอกมองหน้าพระเอกจากเหตุการณ์ถอดเสื้อในครั้งนั้น เธอก็ดูออกทันทีว่านางเอกน่าจะตกหลุมรักพระเอกเขาแล้ว แจบอมที่ได้ยินก็ไม่ได้สนใจ แต่คอยสั่งให้มารีนั้นห้ามไปกับหนุ่มที่ไหนเด็ดขาด ต้องมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ต่อมายุนยองนัดพระเอกออกไปเดินเล่นจนดึกดื่น เมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านนางเอกด้วยความเป็นห่วงจึงเข้าไปถามว่ารู้ไหมตอนนี้มันดึกแล้ว แต่พระเอกก็ยังทำเป็นไม่สนใจเธอ บอกให้เธอหลบไป ก่อนจะพูดว่าเธอสนุกใช่ไหมที่เห็นฉันเล่นด้วยแบบนี้ จริง ๆ แล้วพระเอกหงุดหงิดที่ได้ยินยุนยองพูดว่านางเอกนั้นน่าจะชอบกอนอี เธอคิดว่าทั้งคู่เหมาะสมกัน ยิ่งทำให้พระเอกอารมณ์เสียใส่นางเอก ต้องบอกเลยว่ายายยุนยองนี่มันปั่นเก่งจริง ๆ แล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าหวังว่าเธอจะเข้ากับกอนอีได้นะ เพราะฉันจะกลับไปคบกับยุนยองอีก วันต่อมาในห้องเรียนเมื่อนางเอกเข้ามาในห้อง ยุนยองก็รีบบอกทันทีว่าเธอกับพระเอกนั้นคืนดีกันแล้วนะนางเอกก็บอกว่าก็ดีแล้วนะ ยุนยองก็ถามกลับไปว่าคิดแบบนั้นจริงๆเหรอนางเอกก็บอกว่าใช่ แต่เมื่อนางเอกเห็นพระเอกไม่มาเรียนในใจของเธอก็แอบเป็นห่วงเขา พระเอกมาหาคุณหมอเพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นแปลกๆไป เพราะหัวใจไม่เคยเต้นเร็วขนาดนี้หลังการผ่าตัด หมอบอกว่าจากที่ดูบันทึกเมื่อปีที่แล้วหัวใจของพระเอกแข็งแรงขึ้น พระเอกแทบจำไม่ได้ว่าเขียนบันทึกไว้ตอนไหน หมอก็บอกว่าเขียนไว้หลังจากปลูกถ่ายหัวใจเสร็จ หมอก็เลยถามซ้ำว่าตอนนี้หัวใจเต้นเร็วใช่ไหม พระเอกก็บอกว่ารู้สึกเหมือนอึดอัดไม่ค่อยพอใจตัวเองเท่าไหร่ หมอก็ถามว่าคุณตกหลุมรักใครบางคนหรือเปล่า พระเอกนึกถึงหน้านางเอกขึ้นมาทันที แต่ก็ปฏิเสธหมอไปว่าไม่ใช่แบบนั้น แล้วพระเอกก็ยังบอกหมออีกว่า หลังจากผ่าตัดก็กินปลากับหอยไม่ได้เลย หมอจึงบอกว่ามันเป็นอาการข้างเคียง ที่บางครั้งเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายหัวใจ เหมือนสมมุติฐานที่บอกว่าเซลล์จดจำสิ่งต่างๆ ความจำของผู้บริจาคจะถูกเข้ารหัสในเซลล์และทุกอย่างจะถูกโอนไปยังผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายด้วย แต่ในทางการแพทย์ก็ยังไม่ยอมรับกันเท่าไหร่เรื่องนี้ หมอก็ถามว่าคนข้างๆเห็นว่านิสัยคุณเปลี่ยนไปใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าใช่ และถามว่ามันเป็นผลข้างเคียงใช่ไหม เขาจึงคิดว่าอาการที่เขาชอบนางเอกอาจเป็นผลข้างเคียงจากการเปลี่ยนหัวใจก็เป็นได้ ในห้องเรียน มารีก็มาชวนนางเอกออกไปข้างนอก เพราะเธอวุ่นวายใจมากที่รู้ข่าวว่าแจบอมสุดที่รักตอนนี้อยู่กับสาวคนอื่นในชั้นเรียนนางเอกก็บ่นว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำสักหน่อย ส่วนน้องนางเอกนั้นก็แอบเก็บข้อมูลอยู่ด้วยนางเอกจึงพามารีมาร้องคาราโอเกะแก้เซ็งด้วยกัน และบังเอิญว่าดันเจอเข้ากับพระเอกที่มากับยุนยองด้วยนางเอกก็เลยแกล้งทำเป็นไม่เห็นทั้งคู่ พระเอกอดถามยุนยองไม่ได้ว่ารู้ใช่ไหมว่านางเอกจะมาที่นี่ แต่ยุนยองก็ทำเป็นบอกว่าไม่รู้ แล้วบอกว่าไปชวนนางเอกมาร้องเพลงด้วยกันดีไหม แต่พระเอกก็ปฏิเสธ แล้วยุนยองก็ถามเรื่องที่พระเอกไปโรงพยาบาลมาว่าเป็นยังไงบ้าง พระเอกก็บอกว่าที่ดูแปลกๆไป เพราะเป็นผลข้างเคียงนะ ต่อมาเมื่อนางเอกจะจ่ายค่าน้ำกอนอีก็เดินเข้ามาจ่ายให้กับเธอ และบอกกับนางเอกว่า เธอไม่ควรป่าวประกาศทำเหมือนเธอชอบฉันนางเอกรีบบอกว่าฉันคิดกับนายแค่เพื่อนเท่านั้นกอนอีก็บอกว่าไม่ใช่ฉันหรอกอูฮยอกตะหากนางเอกรีบแถว่าพูดอะไรของนาย ฉันชอบเขางั้นเหรอบ้าไปแล้วกอนอีก็ถามว่าแน่ใจเหรอนางเอกจึงรีบพูดว่าจำได้ไหมที่นายบอกชอบฉันล่ะกอนอีก็บอกว่าฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ชอบฉันนางเอกรู้แล้วว่าคงแถไปไม่รอด เพราะกอนอีดูออกกอนอีก็สารภาพความจริงว่าเขาชอบยุนยอง และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาอยากเป็นเพื่อนกับนางเอกนางเอกก็ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอกอนอีก็บอกว่าเพราะยุนยองอยากให้พวกเราไปไหนมาไหนด้วยกันนางเอกก็เลยต่อว่าเขาโง่หรือไงที่ทำแบบนี้ยุนยองรู้หรือเปล่าว่านายชอบเธอกอนอีก็พยักหน้าและบอกว่านั่นแหละที่ยิ่งทำให้เขาลำบากใจ และมันเป็นเหตุผลที่อยากให้นางเอกไปไหนมาไหนกับเขาด้วย แต่ไม่ต้องสงสารเขาหรอกนะนางเอกก็เข้าใจเขา แล้วบอกว่าจำคำพูดของฉันไว้ละกัน ฉันไม่ได้ชอบอูฮยอกกอนอีก็แอบขำกับท่าทางโกหกของนางเอก แล้วนางเอกก็ชวนกอนอีไปร้องคาราโอเกะด้วยกัน และบ่นว่าปล่อยมารีอยู่คนเดียวตั้งนานแล้ว แต่กอนอีบอกว่าดูเหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียวนะ นั่นเพราะมีหนุ่มอย่างอาซอ น้องชายของนางเอกมาอยู่เป็นเพื่อนนั่นเอง อาซอยังลุกจีบมารีแถมร้องเพลงอย่างหล่อโชว์เธอซะด้วยทำเอามารีแอบเคลิ้มอยู่นะ ระหว่างที่นางเอกนั่งคุยอยู่กับกอนอี พระเอกกับยุนยองก็ออกมาเห็น กอนอีจึงแกล้งเล่นละครชวนนางเอกไปเดทกันแถมยังเอ่ยปากชวนยุนยองกับพระเอกไปเที่ยวด้วย เมื่ออาซอออกมาได้ยินเข้าจึงเอ่ยปากขอไปด้วยนางเอกรีบถามมารีว่าแจบอมล่ะจะรอเขาไหม แต่มารีก็งอนที่แจบอมไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น จึงไม่ได้สนใจเขา แล้วยุนยองก็ชวนทั้งหมดไปถ่ายรูปในชุดฮันบกด้วยกัน แต่ละคนก็โพสท่าด้วยกันอย่างน่ารักสามคู่ชื่นชลมุนไม่ไหว ระหว่างถ่ายรูปหมู่นางเอกแอบมองพระเอกกอนอีก็แอบมองยุนยอง ส่วนอาซอก็แอบมองมารี เอาลูกเอาจินคู่ไหนก็เลือกกันเองนะจ๊ะ หลังจากถ่ายเสร็จกอนอีก็รีบชวนนางเอกทำตามแผนออกไปเดทด้วยกัน อาซอกับมารีก็อดชมไม่ได้ว่าทั้งคู่ดูเข้ากันดีนะทำเอาพระเอกเห็นก็ออกอาการซึมเล็กๆ ยุนยองจึงรีบชวนพระเอกออกไปบ้าง เหลืออาซอกับมารีเขาจึงชวนเธอไปด้วยกัน แล้วก็ทำเป็นถามว่าฉันรู้ว่าเธอเป็นแฟนของแจบอม แต่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ได้ยินมาว่าเขาไปเดทอยู่กับสาวคนอื่นใช่ไหม แล้วอาซอก็พูดต่อว่าอิจฉาแจบอมนะเนี่ย มารีก็แอบงงว่าอาซออิจฉาแจบอมเรื่องอะไร อาซอก็เลยบอกว่าที่อิจฉาก็เพราะเธอเป็นแฟนเขาไง ต่อมานางเอกก็ถามกอนอีว่าชอบยุนยองตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าชอบมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันนางเอกก็ถามว่าทำไมไม่สารภาพรักไปล่ะ เป็นฉันนะจะทำทันทีเลย ถ้าเทียบกับฮัวยอกแล้ว นายดีกว่าเป็นไหนๆกอนอีก็เล่าต่อว่าวันที่กำลังจะไปสารภาพ แต่วันนั้นยุนยองดันไปสารภาพรักกับฮูฮยอกซะแล้วนางเอกก็เลยพอจะเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกอนอียังถามต่อว่าเขาควรจะทำยังไงดี แล้วก็ถามนางเอกกลับไปบ้างว่าทำไมถึงชอบอูฮยอกนางเอกก็รีบบอกว่าอย่ามาสนใจเรื่องของเธอเลยกอนอีก็ได้ขอบคุณนางเอกที่ยอมออกมากับเขา แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนหัวดื้อและรั้นมากนางเอกก็บอกว่าเมื่อก่อนเคยชอบนายนะมันนานมาแล้วตอนที่เห็นนายว่ายน้ำแต่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้ว ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ แล้วก็บอกต่อว่านายดูเท่มากๆตอนว่ายน้ำนายยอมรับใช่ไหมกอนอีจึงบอกว่าเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมพระเอกจึงเป็นห่วงนางเอก เพราะเธอทำให้คนอื่นรู้สึกไว้ใจนางเอกก็แก้ตัวว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่กอนอีก็ย้ำว่าเขาคงรู้สึกแบบนั้น ด้านพระเอกก็ได้บอกกับยุนยองตามตรงว่าเขาฝืนทำต่อไปไม่ได้แล้ว เขาไม่รู้สึกอะไรเวลาอยู่กับเธอ ยุนยองจึงรีบเข้าไปกอดพระเอกและถามว่าถึงจะกอดแบบนี้นายก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ แล้วก็บอกว่านายเป็นคนขอคืนดีเองนะ พระเอกก็บอกว่าอยากจะทำให้เหมือนในอดีตก่อนที่รับการผ่าตัด แต่สุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้ จึงได้ขอกลับไปเป็นเพื่อนกับยุนยองเหมือนเดิม แต่ยุนยองก็ไม่ยอมเดินร้องไห้ออกไป เมื่อกอนอีเห็นยุนยองร้องไห้ก็รีบไปหาเธอทันที พร้อมถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ด้านนางเอกก็เดินมาเจอพระเอก เมื่อทั้งคู่เห็นคุณครูที่โรงเรียนกำลังเดินมาทางนี้ จึงได้พากันวิ่งไปหลบ เมื่อนางเอกเห็นพระเอกวิ่งจนเหนื่อยหอบมาก จึงได้ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นไรไหม แต่พระเอกกลับต่อว่าเธอหยุดได้แล้ว หยุดทำตัวน่ารำคาญต่อหน้าฉันสักทีนางเอกก็ต่อว่าทำไมต้องโกรธกันขนาดนี้ด้วย พระเอกจึงบอกต่อว่า เธอทำให้หัวใจของฉันเต้นเร็วมาก รู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า ถึงจะปฏิเสธเป็นร้อยครั้งในหัว แต่หัวใจก็ยังรู้สึกแปลกๆ เมื่อเห็นหน้าเธอ อย่าทำเป็นไม่รู้ได้ไหม เพราะมันเป็นแบบนี้แค่กับเธอคนเดียวนางเอกก็เลยถามว่านี่ใช้วิธีนี้ขอเดทกันอยู่หรือไง พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่ แต่นางเอกก็เถียงว่าก็นายพูดว่าหัวใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเพราะเธอ พระเอกก็เลยบอกว่ามันเป็นผลข้างเคียง เพราะฉันเคยผ่าตัดหัวใจมาก่อน นั่นเป็นเหตุผลที่หัวใจเต้นเร็วเมื่อฉันเห็นเธอนางเอกก็เลยไล่เขาไปโรงพยาบาลหายามากินสิ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่มาทดสอบกันนางเอกก็อยากรู้ว่าใครกันแน่ที่จะแพ้ จึงได้คว้าตัวพระเอกมาจูบซะเลย โอ้โหลุ้นหนักมากนะคะ ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวจะจบลงแบบไหน อย่าลืมมาติดตามชมกันใน EP หน้าตอนจบจ้า